บทที่7ถึง11อิติปิโสภะคะวะ阿拉หังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกะวิทูลอนุโตโลปุริสะธรรมะสาระิสัาทาเทวมนุษยานางพุทโธภะคะวาติสวะคโตภะคะวาตาธโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปะนาอิโกปะจตจังเวณทิตะโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวโตวสาวกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวโตวสาวกะสังโฆ ยาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆสามีจิปตปฏิปันโนพระคะวะโตสาวะกะสังโฆยะทีทางสตาริปุริสสะยุคานิอัตถุริสสะปุคลาเอสา,าว,ตว,สาวะกตะสังโฆอาหูเนโยปาหูเนโยทักขิเนโยอัญชลีกาลัิโยอนุตัลังปุญญาเขตตังโลกาสาตติจินดามณีปียังมันตังยะสังทาสังโคนางอุปสันตินิ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลีเทโวสุปโปเสริกินจิเทโวเยสกโกปัจชังทัศมิงกินเนวาหัตตาปิยังกันตังสาลีปุตโตพระวันตูมีสิทธิลาพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนางศพเพชนาพระหูชนาปิยังมะมะสักกตาาะ,ะตวาพุทธรัตนัง โอสะทางอุตมะมังวัลังหิต right. ังเทวมนุษย์สานางพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสเพทุกขาวูปะสมินตุเตสักกัตวาธรรมรัตนังโอสะทางอุตตะมังวัลังปะลิลาหูปะสะมะนังธรรมะเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสเพพยาวูปะสมินตุเตสักกัตวาสังฆรัตนังโอสะทางอุตมะมังวัลัง อหุเนยยังปาอุเนยยางสังคเตเชนโสทีนานัสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปะเมนตุเตอิติปิโสภะควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปโนสุขโตโลกวิทูลอนุตโตโลปุริสะธรรมสารทิสัทถาเทวนมนุสานังพุทโภควาติสวากาโตภะควาตาธรรมโมสันทิอิโกโอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปะนะอิโกปจตังเวณทิจพูเวญยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทีทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคะลาเอสาวะคะวะโตสาวกสังโฆอหุงเนโยปาหุงเนโยทักขีเนโยอัญชลีกะลานโยอนุตาลังปุญญาขตตังโลกัสสาติ จินตจินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระทังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโสุโบเสธิกินจิเทโวเยวสกกปัดชังทัสมิงกินในเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภาวันตุเมสิธิลาพังชายานเยมณีจินดาปียังจะทะนังสัพเพชนาะ พระหูชนาติยังมะมะสักกะตาวาพุทธรัตนังโอสะทางอุตมังวัลังหิตังเทวมนุษานังพุทธเตเชะนะโสทินานณสันตุปัทวาสาเพทุขาวูปะเสมตุเตสักกะตาวาธรรมะรัตนังโ,โอโสถางอุตมังวัลังปะปะลิลาหูปะสมะมะนังธรรมเตชะชนะโสทินา นัตสันตุปัทวาสเพยะพระยาวูปะเสมนตุเตสักกตวาสังฆะรัตนนาโอสะทางอุตมังวะลังอาหูเนยยังปาหูเนยยางสังฆะเตเชนะโสธินานัตสันตุปัทวาสเพโลคาวูปะเมนตุเตอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกะวิทุลอนุตโรปุติสัตธรรมสาลถิสัทธาเทวมนุนสานังพุทโภคควาติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิจัพภูวิญยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆสามีทิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆ ยะทีทางจัตตาริปุอิสายุคานีอัตทปุริสา,าปุคลาเอสาพระควะโตสาวะกะสังโคอาหุเนโย ο, ปาหุเนโย ο, ทักกิเนโย ο, อัญชลีกัลานิโย ο, อนุตลังปุญญาเขตตังโลกาสาติจินดามณีปียังมันตงังยะสังทาสังโฆนางอุปสันติสีนีหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชา ตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุปโปเศรษฐกินจิเทโวเยักโกปัจชังทัศมิงกินเนาวาัทตาปิยงกันตังสาริปุตโตพระวันตุมีสิทธิลาพังชะนานเยมานีจินดาปิยังจะทานังสับเพชนาะพระหูชนอะปิยะมปิยงมะมะสัก,กตะวาพุทธังสัก,กตะวาพุทธะรัตนังโอสะทางอุตตะมังวรัง หิงตังเทวะมนุษสานางพุทธเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสภเพทุกขาวูปะเสมนตุเตสักกตวาธรรมะรัตนังโอสะทางอุตมังวัลังปะลิลาหูปะสะมนังธรรมเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสเพพยาวูปะเสมนตุเตสักกตวาสังฆะรัตนังโอสะทางอุ อุตตะมังวะลังอาหุเนยังปาหูเนยังสังคเตเชนะโสธินานัตสันตุปัทวาสัพโภโรคาภูปะสะเมนตุเต